สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับอีหลาฮักแพงมาแล้วพี่น้องครับ กำลังฝึกรำอยู่ครับพี่น้องครับตอนนั้นครับ
ทางอายอยู่สุยาม เห็นมาหามีน้ำตากับความช้ำ
เห็นมามีน้ำตากับความช้ำเห็นมามีน้ำตากับความช้ำ
เห็นมาหามีน้ำตากับความช้ำ
มาหามีน้ำตากับความช้ำ
มาฝากซอยดูแลใจ
มาฝากซอมาฝากซอยดูแลใจ
มาฝากซอยดูแลใจ บัดความเหงาเมารถกาย
ปัดความเหงาเมา ว่าอะไรวะ
บัดความเหงาเมารถกาย
ปัดความเหงาเมารถกาปัดความเหงาเมารถกาย
บัดความเหงาเมารถกาย กะเปลี่ยนไป
เออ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 
แล้วบ่เอื้อนนี่พ่อ
ฮะ
แล้วบ่เอื้อนแนวของ
ก็เปลี่ยนไป ทั้งเขา
กะเปลี่ยนไป
ทั้งเขา
กะเปลี่ยนไป
ทั้งเขา ก็เปลี่ยนไป
นั่นแหละแม่สิออก กะเปลี่ยนไป
ไป ทั้งเขา
ทางเขา จอ
จอย
ย
ลงไปแบบนี้
และในสายตาของอาย
ได้ได้
น้องมีค่าในหัวใจ ซ้ำปลายก้อยบ่นอพี่
ซ้ำปลายก็ อี
และคำถามจากคนหวังดี ผู้มีใจคิดต่อตั้งแต่ทางอาย
ห่วงบ่
แม่นบ่ค่ะ
แม่นถูกแล้ว
แต่ทางอายอยู่สุยาม
อยู่สุยาม
อยู่สุยาม
อยู่สุยาม อยู่สุยาม
แต่ทางอายอยู่สุยาม
อยู่สุยา ม
เห็นมาหามีน้ำตากับความช้ำ
เห็นมามีน้ำตากับความช้ำ
เห็นมาหามีน้ำตากับความช้ำ
ความช้ำ
มาฝากซอยดูแลใจ
ดูแลใจ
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 บัดความเหงาเมารถกาย กะเปลี่ยนไป
ไป
กะเปลี่ยนไป
ไป ทางเขา
ทางเขา จอย
จอย
กะเปลี่ยนไป
ทั้งก็เปลี่ยนไป
กะเปลี่ยนไป
ทั้งเขา
กะเปลี่ยนไป
เออ
กะเปลี่ยนไป ทางเขา จอย หัวใจลอยคนหัวใจลอยคอยรอกี่พศเฝ้ารอคอยข่าว นานปีบ่มีแม่เงา ได้แต่เงาเศร้าใจไม่น้อย
ต่อไป
เขาว่าอายุ
เขาว่าอายุกับเขา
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 เขาว่า
ข่าวว่า
เขาว่าอายุกับเขา
ข่าวว่ามันอยู่
เขา
เออ
ข่าว
ข่าวว่าข่าว
เขาว่าอายุกับเขา
ข่าวว่าอายุกับเขา
เป็นเหมือน
ข่าวว่าอายุกับเขาข่าวว่าอายุกับเขา
เขาว่าอายุกับเขา
เออ ข่าวว่าอายุกับเขา มียาอมบ่เนี่ย ผมมียาอมบ่ ข่าวว่าอายุกับเขา ข่าวว่าอายุกับเขา ข่าวว่าอายุกับเขา
เขาว่าอายุกับเขา เป็นเหมือนเงาเศร้าใจไม่น้อย
ข่าวว่าอายุกับเขาเป็นเหมือนเงา
เป็นเหมือนเงา
เออ
เศร้าใจไม่น้อย
เป็นเหมือนเงาเศร้าใจ ไม่น้อยเดี๋ยวนะฟังต่อฟัง ข่าวว่าอายุกับเขาเป็นเหมือนเงา เศร้าใจไม่น้อย
เอา
คนละเนื้อ
ในเนื้อมันเป็นไม่น้อยเนาะพ่อ
คนละเนื้อเลย เขาเป็นขัดขัด ข่าวว่าอายุกับเขา
เป็นเหมือนเงาเฝ้าตามทุกคอย
ตามทุกคอย
บ่เห็นใจน้องคนคอยอยู่อย่างเลื่อนลอยน้อยใจคือกันพ่อเลยค่ะ
ข่าวว่าอายุกับเขา
เอาไปออกให้พ่อแล้วนะ
ข่าวว่าอายุกับเขา
คะ
ยังอ่ะ
ซ่อมเพลงจ้ะ โอ้ย
อุ้ยกินบ่ได้
ไอแม่ค่ะ
หนูไอ
ดูนะ เสียดาย รับได้บ่แม่กินแทน
ไว้
รับน้ำพ่อกันเนี่ย ไอแม่ค่ะหนูเด็กพามาแวะอัน ร้านขายยา
มิสเตอร์โดนัทพร้อมของโปรดหนูพร้อม
จะกินไม่ได้แม่นแล้ว
เอานี่กินปลาข้อนี่
ปลาข้อหนูกับบ่กิน
ให้แม่ด้วย
อีแม่
เอาเสียพ่อสิใส่ถุงไปยังไง
นี่แม่หนูสิขี้แตกแม่พ่อกินหลายบ่ได้ขี้แตก
ห้องน้ำอยู่นี่ละห้องน้ำ
อันนี้ได้
อันนี้อย่างเนาะ
อิหยังอ่ะ
เอาพ่อให้เบิ่งไป
บ่อหย่าง
มีไปเบิ่งอะไรคือบอกอยู่ว่าคือว่า
เอา
อย่างว่าเก็บ
อหย่างเนาะ
นะ
อิหยังพ่อ
เอาที่ให้เบิ่งเมื่อไหร่คือว่างาม
อิหยังค่ะ
เอาไม่จำว่าได้อีก อย่างว่าอย่างปักหลังวะ
เอาอหย่างค่ะ
เอียน เขา
บ่ต้อง
เอาเบิ่งเปิดเบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วถือของมาหนัก
เอาของกับเบิ่งเมื่อนั้นก็เอา
อิหยังเนาะ
ใช้ถุงไม่พอผมมีถุงเลย
เอา พ่อบัดพ่อไปจะมาเอาก็ได้สั่น
นั่นแหละแล้วเขาจะไปเอา
เดี๋ยวหนูหอยตากกัน
อ๋อรองเท้า
อุ้ยฉันจำว่าได้
ของคุณค่ะ
เบอร์ 28
38
เอาฟังผิดบ่ซุปมึงด้วย
เอาพ่อ
<laughs> เอา
สวยอ่ะ
เอาลองซุปมึงด้วย28อ่ะ
38ค่ะ
โอ้ยพอฟังผิดพอฟัง28
ยิบ
ขอบคุณค่ะพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งกันน่ะใส่มือน่ะ
โอ้มันคือห่างกันหลายแท้
โอ้ยยังปักหลังมาเอ็นเขาเพียงปะเนี่ย
อหย่างค่ะว่าแม่น
ก้มไต่เวทีเมื่อกี้นี่
อิหยังแล้วพ่อ
โอ้ว่าแม่นตำมานั่นบ่ค่ะ
ว่า
ตำเล็ก
เลียดเลยว่ะ
พ่อพอดีเลยอ่ะ
เอาคือพอดี
แต่พอดีตัวของบอก38
ขอบคุณค่ะ
พอรับแจ้งได้ค่ะบ่ได้ว่าเบอร์อัน28
38แล้ว 28 แจ้ง
นะ
กินข้าวมาแล้วบ่ค่ะ
ดีแล้ว
ต้องใส่มือฝนบ่ตกบ่สามารถสิเปื้อน
สีขาวอยู่ต่างหาก
ใส่ตอนนี้กับเอเล่แล้วเจ้า
เกิบหนูก็ห่างแล้วนะ
เอา
พ่อขอบคุณค่ะ
อ่ะไปเช็คเศร้าอยู่บนเนี่ย
บอจ้ะ
มีมาเซอร์ไพรส์
ว่าอย่างมันเป็นสิ
เป็นยังล่ะพ่อ
อ้าว
พ่อก้มรอไต่วิธีมาก มันรัดปึ๊ดไปเดียวปวดเลยว่ะ
ให้เพิ่นมาโจกให้บ่ค่ะ
เอ็นพอเพียงวะ
เออผมก้มมันลงมีที่ ไปลงที่มามันรัดตึ๊ดไปเดียววันนี้
พ่อฮักครับเพิ่นมาเซอร์ไพรส์ครับ
ตึงมาเลย
มันเป็นเอ็นที่บ่พ่อ ไหวบ่นี่
รองเท้าสีขาวกับขี้ตมมาเข้ากัน
หนูเอิ้นพ่อแล้วมาโจกให้บ่
คือขี้ตมแน่
พอดีได้ปะ
แล้วอัน
ไหนดูก่อน
เสร็จพ่อใหญ่โก้ เสร็จพ่อใหญ่โก้
แม่เบี้ยขอเด้อนี่
อิหยัง
นี่
กินไม่ได้นะเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยกินไหม
เอาไว้จัก3มื้อหายไอยังกิน
แม่บ่ให้
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
อยากพี่น้อง
อะไรเนี่ยดูนั่นป่ะ
โดนัท
แม่พ่อกินปะ
โดนัทโดนัท
ข้าวหนูยังกิน
เอาบ่พออ่ะ
ข้าวหนูยังกิน
บักพร้าวบักพร้าวกินมาได้
พ่อโก้กินเปล่า
ก็กินมะพร้าวก่อน
บักพร้าว
แล้วของพ่อกินเดี๋ยว
ฟ้าวกินบักพร้าวให้มันหนีก่อนลูก
นู่นมะพร้าว
นะ
พ่อหนูไปตั้งไหนดิ
ไปลูกไป
ล้างจมูกนี่เอา
นั่นพวกมะพร้าว
บอก
นี่มะพร้าวจ้ะ แม่นบ่ เดี๋ยวลูกสิไปล้างหูดังครับ ไปลูกไป
หนูล้างจมูกก่อน
ไป
ไปล้างใส่ละค่ะ ไปล้างจมูกใส่
ไปล้างจมูกซอยไปล้างจมูกครับเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามกับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official สวัสดีครับ